สวัสดีคนเกิดวันพุธค่ะ วันนี้ก็มาดูพลังงาน 7 วันข้างหน้านะคะ ของคนเกิดวันพุธ โดยเริ่มจากวันที่ 27 ธันวาคม 2566 นะคะ เราเปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใบแรกนะคะเป็น The Sun นะคะ อันนี้เดี๋ยวเอามาวางเนาะ อันนี้ใบแรก The Sun นะคะ The Sun นะคะ เป็นพลังงานดีนะคะ เป็นพลังงานของความชัดเจน เป็นพลังงานของ แสงสว่างเนาะ เหมือน ทิศทางของคนเกิดวันพุธน่าจะมองเห็นทิศทางที่ชัดเจนขึ้นให้กับตัวเอง หรือเห็นแนวทางที่ดีให้กับตัวเองที่คิดว่าเป็นแนวทางที่จะทำให้ไปสู่ในสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ ใบที่ 2 King of Cup ค่ะ King of Cup เนาะก็จะเห็นว่าเป็นราชาถือถ้วยนะคะ แล้วก็เทน้ำลงสู่มหาสมุทรลงสู่ทะเลนะคะ เราตีความใบนี้เป็น ความ เป็นราชานะคะ ผู้ที่มีความอบอ้อมอารี มีความ เข้าใจในทุกๆคนนะคะ รักทุกๆคนนะคะ แล้วก็ให้กับน้ำนี่เนาะ ให้น้ำที่อยู่ในถ้วยนะคะ หมายเปรียบเสมือนความรักนะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะ อันนี้คือเป็นพลังงานของภาวะอารมณ์นะคะ ตัว ถ้วยเนาะ เป็นภาวะอารมณ์นะคะ ซึ่งเป็นภาวะอารมณ์ที่ดีนะคะ ใบที่ 3 ค่ะ ถ้วยมาอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็น 4 ถ้วยนะคะ เป็นเรื่องของภาวะอารมณ์เหมือนกันนะคะ ภาวะอารมณ์ของคนเกิดวันพุธเนี่ย จะค่อนข้างเด่นเลยทีเดียวสำหรับช่วงอาทิตย์นี้นะคะ เป็น เหมือน ที่เรามองเนาะ เราตีความใบนี้ออกมาเหมือน อยากนั่งอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะ แล้วก็ ชำระจิตใจ ชำระความคิด ชำระอารมณ์ต่างๆ นานาของตัวเองเนี่ย เพื่อที่จะเคลียร์ คล้ายๆกับว่านั่งอยู่เนาะ นั่งอยู่คนเดียวเงียบๆ แล้วก็เคลียร์อารมณ์ของตัวเอง อันไหนที่ไม่ดีพยายามที่จะแยกแยะ แล้วก็จะทิ้งมันไปเนาะ ซึ่ง จะปีใหม่แล้วนะคะ คือว่าก็เป็นเรื่องดีนะที่เหมือนมานั่งดูจิตใจตัวเอง มานั่งดูภาวะอารมณ์ของตัวเองนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ ถ้วยออกมาอีกแล้วนะคะ ชัดเจนมากนะคะ คนวันพุธค่ะ ภาวะอารมณ์ ช่วงนี้ก็คือ น่าจะอยู่ในช่วงที่ สงบสติดูจิตดูใจของตัวเองช่วงสิ้นปีหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ Page of Cup นะคะ ก็เป็นพลังงานดีนะคะ พลังงานดีก็คือเราตีความเป็นหลังจากที่เคลียร์สิ่งไม่ดี เคลียร์ภาวะอารมณ์ที่ทำให้ขุ่นข้องหมองใจออกไปนะคะ แล้ว ก็ตั้งใจที่จะเริ่มใหม่ เหมือนแยกแยะได้แล้วนะคะ ตรงนี้ว่าจะแยกแยะเนาะว่าภาวะอันไหนดีกับตัวเอง อันไหนไม่ดี เสร็จแล้วก็เทอันที่ไม่ดีไป แล้วก็มาเริ่มทำอันใหม่ๆ เหมือนปรับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตั้งสติให้กับตัวเอง ปรับภาวะอารมณ์ให้กับตัวเอง หรือปรับทิศทางทางด้านอารมณ์ให้กับตัวเอง เรามองเป็นแบบนั้นนะคะ คนวันพุธ ไพ่สรุปส่งท้ายค่ะ ไพ่ใบสรุปส่งท้ายนะคะ เป็น The Magician นะคะ ก็ไพ่ออกมาสนับสนุนสรุปส่งท้ายให้นะคะ ว่าสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำ สิ่งที่กำลังจะทำเนี่ย เคลียร์ภาวะจิตใจของตัวเอง แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ตั้งใจเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่จะทำให้มันดีขึ้นเนี่ย คุณทำได้แน่นอนเนาะ The Magician เป็นเช่นนั้นแหละ ดูดีค่ะ โดยรวมเนาะ ถ้าโดยรวมเนี่ย ก็เหมือนเดิมเมื่อกี้นะคะ ที่ได้แจ้งไป เป็น ภาวะอารมณ์ของคนเกิดวันพุธที่เขาเริ่มรู้แจ้งเห็นจริงเนาะ เริ่มเห็นทิศทางว่า เราควรจะไปในทิศทางไหนที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้น ที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น ที่จะทำให้ภาวะอารมณ์ของตัวเองดีขึ้นนะคะ กับการที่จะเป็นราชาถือถ้วยเนาะ คือ พูดง่ายๆว่าตัวเองเหมือนมองเห็นแสงสว่างให้กับตัวเองค่อนข้างชัดเจน รู้ชัดเจนแล้วว่าตัวเองจะ พยายามให้ตัวเองเป็นราชาถือถ้วยนะคะ คือเป็นบุคคลที่เข้าใจ เป็นบุคคลที่มีสติตั้งมั่นอบอ้อมอารี เขาเรียกว่าไม่ค่อยสะทกสะท้านกับสิ่งใดๆที่เข้ามาเนาะ เหมือนภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรอะ เสถียรเนาะ ประมาณอย่างนั้น เหมือนตัวเองรู้แล้วว่าตัวเองต้องเป็นแบบนั้นนะคะ ซึ่งการที่จะทำแบบนั้นเนี่ย ก็รู้แล้วเช่นกันว่า ตัวเองก็จะต้องเคลียร์นะคะ ภาวะอารมณ์ของตัวเอง อันแยกแยะ อันไหนดี อันไหนไม่ดี อันไหนดีก็เก็บไว้ อันไหนไม่ดีก็คือเคลียร์ออกไปจากใจ จากอารมณ์ แล้วก็ เคลียร์ออกไปแล้วก็ตั้งใจเริ่มต้นทำสิ่งดีๆ ทำสิ่งใหม่ที่ได้แยกแยะเรียบร้อยว่าสิ่งที่ทำต่อไปนี้เป็นแค่สิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีเท่านั้นนะคะ โดยสรุป ออกมาสนับสนุนค่ะว่า เป็นเรื่องดีและคุณทำได้แน่นอน เป็นกำลังใจให้นะคะ คนวันพุธพลังงานดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ